สำบายดีทุกคนสำบายดียามมื้อเช้าทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงจะเข้าแปดโมงแล้วเนาะ แต่รู้สึกว่าบรรยากาศอยู่แถวแคมทางนี้ มีรถบ่หลายทุกคนเลยไกลไปไกลมากันเลยเนาะ อ่ะทุกคนทักทายเขาก่อนเนาะ สบายดีทุกคนนี่ มื้อนี้ก็คือแต่งตัวแบบ คือจะออกเดินทางเนี่ยทุกคน แต่ก็ไม่เห็นเนาะเพราะว่ามื้อนี้เราจะได้เดินทางแล้ว ซึ่งจะเดินทางไปทางไหนนั้นก็รอชมทุกคนนี่ แต่ก็ห้ามกะถือกระเป๋าไปหลายใบเลยเนาะคือว่า backpacker <laughs> นี่ถือไปทั้งสองเลยทุกคน นี่กระเป๋าเฮาเนาะอันนี้จะเป็นกระเป๋าไอ้พุทธดำ Adventure ทุกคนเนาะเพิ่นมาสุดนั้นเลยเอาเอากระเป๋าเหลืองไปแล้วเอากระเป๋านี่ไปเอาไว้ให้เฮาเนาะก็เลยถือไปให้หมดเลย นี่แต่เด็กก็คือ แทเดน น้ำอมฤตทุกคน เราจะเอาไปให้ทางพุนชิมเบิ่งเนาะว่าจะเป็นจังไดรสชาติของน้ำอมฤต ที่เฮือนเฮาต้มนั่นทุกคนเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องได้ท่ารถสองแถวทุกคน แต่รู้สึกว่ารถสองแถวมาแล้วคุณน่ะ มาเลยเด้อ พ่อรถรถสองแถวมาแล้ว รถสองแถวมาแล้ว เนี่ย มาแล้ว จะจอดไหมเนี่ย โอ้จอดเสยทุกคน รถสองแถว ไปท่าแขกเนาะโอเค ไป ในเวลาออกเดินทางแล้วทุกคน
คนอะไร อยู่ที่เขาก็
เออ อันนี้กระเป๋านะ โอเคไปกันเด้อไปเด้อ
อืม
บ๊ายบาย
ไม่ว่า
บาย <laughs> ท่านแม่ของเราก็คือยังสวยเข่าอยู่ทุกคนไปวันนี้ก็คือเดินทางไปเด้อคิวรถลักสองเด้อ ไป อุ้ย อ้าว <laughs> เจอผู้สาวน้อยทุกคน <laughs> ไปเพื่อเข้าท่าโดนแล้วคือได้ขึ้นรถสองแถวทุกคน ติดตามเส้นทางการเดินทางของเราเนาะ คือจุดหมายของเราก็อยู่ที่ด่านนครพนม อันนี้จะเป็นสมาคมรถผู้โดยสารทุกคน ก็เจ้าก็จะมาจอดอยู่หมองนี้เนาะ เพื่อมารับผู้โดยสารเนาะ ที่จะไปเส้นทางเดียวกันก็คือ อ่า ท่าแขก ก็คือมีเพื่อนร่วมทางในกับรถสองแถวคันนี้เนาะก็คือหลายคนเลยมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลยทุกคนเนาะ นี่สาวน้อยคนนี้ สบายดีสื่ออย่างน้อง ฮะสื่ออย่าง
จัดไทย
อ๋อ <laughs> เห็นคนยิ้มยิ้มอยู่ทุกคนคนนะน่ารักแฮงนี่ สิไปใส่บ้านนี่
ไปมหาชัย
อ๋อลงนะลงมหาไซทุกคนให้เพิ่นลงมหาไซเนาะเบิ่งน้องเพิ่นก็นอนเลยทุกคนหมดเลย <laughs> เมื่อกี้น้องคนไหนเนาะก็เลยไปถ่ายทุกคนได้เบิ่ง น้องคนแอวเนาะอยากนอนแฮงทุกคนเลยนี่ ผู้สาวคนนี้เด้ไปไสอันนี้
ไปได้แค่
อ๋อไปได้แค่คือกันอ๋อไปเฮ็ดเวียกบ่ อ๋อ อยู่อยู่ลาวบ่หรือหรืออยู่ไทย
ลาว
อ๋อเฮ็ดเวียกอยู่ลาวทุกคนนี่ก็บ่บอกเนาะว่าบ่เฮ็ดเวียกอยู่หม้องใด <laughs> เออ ผู้สาวสามคนนี่คือน่าฮักแฮงทุกคนซักพื้นเนาะยินเสียงที่มันซักพื้น สิไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางไหนเถอะนี่
ทางแค่
อ๋อท่าแขกนี่บ่อ๋อไปเฮ็ดมันสามคนเลย เออ เรียกว่าข้ามไปฟังคนไปเฮ็ดอยู่ไทยสำหรับ ผู้สาวทุกคนน่าฮักแฮงเนาะ อันนี้สื่ออย่างอันนี้มามาแต่ไหน มามาแต่บ้านไหนวะ
มาจากบ้านจันทวน
ฮะ
บ้านจันทวน
บ้านไหนเนาะ
บ้านจันกวน
บ้านจะกวน
แม่
อ๋ออ้าวอยู่อยู่ว่าอยู่มาลาเห็นบ่หรือว่าอยู่ไหนบ้านจะกวน
อยู่ยม
อยู่
อยู่ยมลาน
อยู่มาลาด้วยกัน
แม่
อ๋ออันนี้คือเฮาบ่เคยยินสื่อทุกคนบ้านนี่บ่เคยยินอีหลี <laughs> ก็คือว่า มักไปแต่แถวแบบไกลๆอะบ้านบ้านท่าโทษบ่บ้านเนี้ยบ้านฮาดบ้านเรานี่เคยเคยฮู้อยู่แต่บ้านจะกวนนี่บ่เคยฮู้
มันอยู่เนาะ
อยู่นอกบ่
แม่
อ๋อกันดารนี่บ่หรือว่ามีไฟฟ้าอยู่บ่
มีมันอยู่แคมเซ่
เออ เอออยู่แคมเซ
แม่
เออข้างนอกเห็นมีน้ำเซผมเนาะก็อยู่นำกันหมดสามเลยบ่บ้านเดียวกันบ่
บ่
อันนี้บ้านอย่าง
บ้านแก้งม่วง
บ้านแกงม่วง
แม่
เออเขายินอยู่บ้านแกงม่วง <laughs> ทางนี้เลยบ้านอย่าง
บ้านแก้งม่วง
เออ คือกันเนาะเบสเบียอยู่ตะแคงเนาะเออนี่ทุกคนผู้สาวหน้าหางแหงเนาะกับปลายทางกันคือกันแล้วทุกคนการท่าแข่งเนาะแต่ว่าเขาก็คือได้ไป
แม่
ไปคุณทุกคนและข้ามฝั่งไปอีก น้องๆเพื่อนกันเก็บเบียกอยู่ทางแก่นะจ๊ะ นี่มีแต่คนน่ารักทุกคน ไปเดินทางต่อทุกคนเส้นทางของเราก็คือยังบ่ฮอตแต่ว่าตอนนี้ก็คือฮอตบ้านของเอ้ยมาแล้วอยู่มหาไซทุกคนฮอตมหาไซแล้วตอนนี้นี่ อ้าวลงแล้วบ่บ๊ายบาย อ่ะทุกคนลงแล้วเดี๋ยวเพื่อนก็ลงไงเนาะ บ๊ายบาย นี่นะคะเอง <laughs> ตอนนี้ก็คือฮอสมาคมรถผู้โดยสารอยู่ที่ มหาไซทุกคนนี่ คือเอื้อยคนลงนี่เนาะ หนึ่งคนแล้วที่ลงไป ยังพวกเราหลายหลายคนเลยเนาะยังห้าคนแบบนี้ <laughs> เป้าหมายเดียวกันทุกคนก็คือท่าแขก
นอนไปเลยเด้ออย่างหาคนละ
<laughs> เดินทางต่อ เก็บเงินค่ารถเนาะ คนละเจ็ดสิบมันบ่
แปดสิบแล้วเจ้ายังมาละนี่ละเจ็ดสิบ
อ๋อบ่
ใช่เลย ใช่กับเจ็ดสิบ
ยมราชแปดสิบ
เจ็ดสี่
ก็คือ รถสองแถวแต่ละคันก็จะมาจอดอยู่บ่อนี้ทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะขายหมากนัดทุกคนบ่ฮู้ว่าหน่วยเท่าใดแต่ว่าเฮาก็น่าจะบ่ได้ไปซื้อเนาะ ก็คือค่ารถแพงแฮงทุกคน ก็น่าจะเปลี่ยนเกี่ยวกับเงินบาทเนี่ยทุกคนราคาอ่าเรทเงินก็ขึ้นแน่ก็เลยแบบขึ้นอ่าเอียงก็ขึ้นเนาะค่าผู้โดยสารก็ เฮามาแต่ยมราชก็คือตะกี้แปดอ่าตะกี้เจ็ดสิบทุกคนแต่ว่าตอนนี้แปดสิบแล้วก็คือคันไปไกลๆเนี่ยก็คือราคาจะขึ้นเนาะนี่บางคนก็มาไกลแฮงก็เป็นแสนทุกคน ก็เป็นธรรมดาเนาะก็คือแบบ <laughs> ค่าน้ำมันประมาณนี้นี่แหละทุกคน ไปวันนี้ก็เดินทาง ไกลจะฮอด ท่าแขกแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปจอดที่คิวรถสองแล้วทุกคน ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าจะมีคนมาท่ารับเราไหมหรือว่าเราน่าจะไปที่ด่านคนเดียว โอ้เปิดเพลงพอ ลงรถบัดนี้ลงน้ำกันเมื่อมันบอก
บ่เลยอารมณ์อยู่รักสาม
อ๋อลงละสาม
ลงรักสามบอก
เฮาเฮาละสองบออันนี้ละสาม <laughs> ไปลงรถกัน อึ๊บ กระเป๋าคือหลายแฮงทุกคน กระเป๋าโคตรหลายเลย กระเป๋าขาวดอกนี่ก็ได้ ของเฮาตัวนี้ แต่ก็เอาไปหลาย ไป ชุบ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 สี่ อ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งกันผู้ใดเด้มาหาเขาเนาะ ไปะอันนี้ก็จะเป็นรถเนาะ ไปแต่ละบ้านแต่ละเมืองเนาะมาใช้บริการได้เลยทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าใครมารับเราบ้าง แต่รู้สึกว่าเปิดเพลงพอแล้วนะมีหมอลำนี่ อ้าว สบายดีคุณไทยดำแอสเวนเจอร์ สบายดี
สบายดี
สบายดีอ้าวขึ้นมาพอนี่ดูตาขี่รถละสอง
มา มาถ้าเขาร้องคาราโอเกะอยู่เลยเออร้องคาราโอเกะอยู่
เอาติ บอก เออ
อ๋อโอเคยินดีต้อนรับเฮ้ยโมเมนต์ดิ
เอ้ยเฮาพี่คนยินดีต้อนรับ
เออมามาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งให้เบิ้ง <laughs> เจ้าอาชีไปทั้งเลยก็มาไหลกระเป๋าแท้หมดเลยฮะ
กระเป๋าเจ้านำ
เออกระเป๋าเจ้าแต่ว่าเขืองเข้ากระเป๋าไปว่างไว้เฮือนตัวแล้วเขืองเจ้าทั้งเบิดเลยเบิดเลยปาดปิโต้
กระเป๋าเจ้า แม่ เครื่องเอา เพราะอันนั้นเป็นอุปกรณ์
บอกเอาเอาเอาโอเคโอเคมาฮอดแล้ว
ก็เลยหนักหน่อยนึง มาฮอแล้วขี่รถลักซอ
ม้วนม้วนหนังสองแถวมานี่สองแถวเต็มเลยนี่หนังสองแถวว่าม้วนยืนปะ
ม่วนอยู่ ม่วน ม่วนอยู่
เอายิไปต่อไปกะเฮากะข้ามด้านตัวแบบนี้กินข้าวเหรอ
อย่าเข้า อย่าเข้าละ
ปะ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 เอา
<laughs> ป้าไปกินข้าวกันดีกว่าทุกคนอ่ะนี่แหละคนนี้เรามาครับเนาะ ออกจากคิวรถลักสองเป็นยังไงมาถ่าโดนปะ
โอ้เป็นชั่วโมงปะ
โอ้เป็นชั่วโมงปุ่นนะ
เออ
เอาจะมาแต่มาฮอนนี้จังโมงล่ะ
ฮะ มาฮอดนี่ก็จักจำบ่ได้ละ
จำบ่ได้ <laughs> แต่ก็เป็นชั่วโมงเนาะ
เก้า มันเก้าโมงมั้ง
เออบอก
ปะปะ
ปะปะอย่าเข้าอ่ะอย่าเข้า
ผมออกผิดทางนี่นี่ ออกทาง
<laughs> ออกผิดทางอยู่บ่ ตัดภาพมาเลยทุกคนตอนนี้ก็คือเวฟมาที่ร้านข้าวเปียกเส้นปลาทุกคนเป็นการมาครั้งแรกทุกคนบ่เคยมาจ้าเถื่อร้านนี้เนาะก็เป็นร้านของชาวเวียดนามเนาะคนเนาะแต่ว่าแนวกินเข้าก็ได้ได้ล่ะ
อู้มีไข่พร้อม
นี่มีไข่พอบ่
ไข่พร้อม
ป้าทุกคน นี่
ไข่พร้อม
ข้าวเปียกเส้นปลาประมาณนี้เนาะ มีไข่นำบ่โอ้เฮาคือบ่มีบ่
ไข่พร้อม นี่อยู่หันล่ะ
ใส่เฮามีบ่ ใส่ <laughs> โอ้มีไข่นำทุกคนนี่
อืม
มีไข่พร้อม มีปลานี่เส้นข้าวเปียกก็เป็นเส้นใสๆเนาะ
เดี๋ยวจะพา
รสชาติแซ่บอยู่เลยนี่
เดี๋ยวจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวอยุธยา
อุ้ยอีหลีเตอ่าเดี๋ยวรอส้มทุกคน <laughs> จักจักแมนหรือบอกเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนติดตามก่อนนี่เอาคลิป
อ่า ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
อ๋ออ๋อ สักพื้นหน่อยก่อนทุกคน
ซักพื้นไปก่อน
<laughs> มีโอกาสก็ได้ไปบ่มีโอกาสก็บ่ได้ไปทุกคนเลย นี่กินจนเมื่อเลยเนาะ
กินแล้วฟ้าวกินได้เข้าสิข้ามเรือ
เอากินแล้วก็พร้าวข้ามทุกคนเนาะภารกิจของเรายังอีก
ภารกิจเฮายังอีก
เยอะแยะเลยแมนเดี๋ยวเรามากินข้าวก่อน
เยอะแยะเลย
บปรุงก็แซ่บได้หรอ ไม่ปรุงก็อร่อยนะ คักน้ำเส้นอะเส้นมันเป็นเส้นใสๆ อืม
เส้นเอสเอง
อืม
ใช่เอส
แล้วเนาะ
โอ้ มีแฮง
แล้วกะไปข้ามด่านทุกคน เดี๋ยว ช่วงนี้ก็คือแบบช่วงฝนตกเลยเนาะเฮาก็พากิน เดี๋ยวฝนห้ำ นำทาง แซ่บแล้ว เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเฮาก็ได้มาฮอดด่านแล้วเรียบร้อยเนาะก็คืออ้ายเพิ่นมาส่งอยู่ที่หน้าด่านเลยทุกคนแล้วเฮาก็เฮ็ดเอกสารแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาก็จะไปนั่งท่าเพิ่นอยู่ทางด้านนอกเนาะเดี๋ยวเพิ่นมากับเพิ่นก็จะเฮ็ดเอกสารแล้วก็ลงไปทางเรือเนาะตอนนี้ก็คือเรือก็ออกแล้วทุกคนออกไปแล้วเนาะ เดี๋ยวพอดีเลยก็คือเฮาจะได้เบิ่งระดับน้ำเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงฤดูฝนนี้เดี๋ยวเบิ่งกันว่าระดับน้ำโขงมันจะหลายส่ำใดทุกคนเนาะไปเดี๋ยวถ้าอ้ายเพิ่นมาเดี๋ยวเฮาก็เฮ็ดเอกสารแล้วแล้วเดี๋ยวไปนั่งท่าทุกคน ป้าทุกคนลงมาแล้วก็คือแบบหม่องนี้อ่ะตะกี้อยู่ใกล้ไก่จะย่างลงอีกแต่ว่าตอนนี้ก็คือย่างลงฮอดนี้ก็คือฮอดเลยทุกคนนะ ฮอดท่าเรือเลยนี่ ป้าน้ำโขงก็คือหลายแห่งทุกคนปุ่นนะ น้ำโขงเยอะแยะเลยปุ่นนะจนฮอดพี่เลย โอ้ หลายแห่งทุกคน โซนนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ ก็เลย เห็นน้ำโขง มีระดับน้ำแบบสูงเลยแล้วก็จะเป็นสีแดงพร้อมเนาะ ผู้นักเหี่ยวเหี่ยวกับพัดมาเต็มเลยโดนมาแต่ปู อืม ตอนนี้ก็คือเราก็ได้ท่าเรือเนาะนางท่าเรือก่อนเรือยังพันมาทุกคน แต่ว่าผู้โดยสารที่ขึ้นเรือกันยังบ่หลายเนาะ ยังบ่หลายจ้า ผู้น่ะส่วนน้ำพี่ก็จะตึกเบ็ด ตึกเบ็ดพุ่นคักแท้ ได้จากโตแล้ว ได้ตัวเดียวอ๋ออยู่นั่นเลย ยังมองนั่นเลย ตึกยังมองนี่มันสิมีอยู่บ่เนาะ <laughs> อายเพิ่นตึกเบ็ดทุกคนคนน่ะ โอ้คักแท้ ได้ตัวหนึ่งเนาะอยู่กระป๋องเนี่ย อืม เอ้า <laughs> หลักตุเบ็ดเราเมื่อเมื่อกี้มันยิกยิกแล้ว เมื่อกี้ป่าตอดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดเหงื่อแล้วฮะ
เบิดเหยื่อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังได้ล่ะ แต่ว่าเบ็ดมันแมน แมนก็รอ
เว้นเราเดือดได้มือ
<laughs> บ่ได้บ่ได้แมนเลยล่ะ
เวลาเฮา
มาทุกคนก็คือแบบเมื่อกี้นี้
เฮาเอาไข่บุเดงโอ้โอ้แล้วก็
ป่ามันตอดเบ็ดทุกคน ลักตึกเบ็ดอายคนแล้วเนาะ เมื่อกี้นี่ป่าตอดเนาะ
เลือกเลือกกินเบ็ดเนี่ยบ่เป็นได้ว่าค่อยอ่ะ
เบิ่งนุว่าสิได้หรือบ่ เอาเอาเก็บไปแล้ว
ถ้ามันมีหันน้ำมีหา
แม่นบอก
ที่จะลุกมาเจ็บเอวลุกได้
ทุกคนได้เวลาลงเรือแล้วเรือจะออกแล้ว คือผู้โดยสารเยอะแยะเลยทุกคน นี่ นั่งมองนี้แหละเรา เลือกนั่งมองนี้ทุกคน จะได้เห็นวิวแบบชัดๆแล้วก็ไกลทางออกนำเนาะ
ย่างว่าไปย่าง เอาก็นี่ เรายาแล้วสี่สามโลก็จะย่างกับหลานสองคน
ว้าคนลงมา หลายแท้ เที่ยวสุดท้ายนี่เนาะที่ลงมาทุกคน
โมสิบสองโมง
แต่การมาเบิ่งทางด้านนี้ไปดิก็คือแบบ มันบ่มีที่นั่งแล้วอะ ที่นั่งเต็มแล้วอะ
นั่งนี่แล้ว
พิทยานเอง
หลังคา
นั่งหลังคาเนาะ อืมดีอยู่ได้ล่ะได้เห็นวิว <laughs> นั่งหลังคากัน <laughs> เนาะ
ได้บรรทุกได้
แต่ก็เป็นตาเสียวอยู่ทุกคนตาเสียวตายานอยู่
บรรทุกได้ เคยเห็นเรืออยู่ในกรุงเทพอยู่ว่าคลองแสนแสบ
ไม่เคยเห็น
โอ้ยยืนเต็มเรือซ้ำนี้แหละ
ติ
หนังเต็มเสร็จแล้วก็ ยืนนี้
บอ
ยืนห้อยแบบโอ้โค้งเคงโค้งเคงแบบ
น่ากลัวมากเลย
จนจับน้ำได้อ่ะน้ำนี่นี่
ป้า
อ่าเนี่ยน้ำอยู่ปิ่มปิ่มเลยสิ
ไปได้เลย อืม
อ่าปริมาณมันใส่ได้อยู่
เดี๋ยวกะจะออกแล้วทุกคนเพื่อกันแล้ว เดี๋ยวถ้าคนเที่ยวนี้เนาะเที่ยวนี้ก็คือออกเลย คนก็คือเยอะแยะเลย แต่มาเบิ่งน้ำโขงก็คือแบบหลายแฮงทุกคน หลายแฮง น้ำไหลไหล น้ำเยอะมากเลย
มัด มัดก่อนมัดก่อน
มัดก่อน มัดก่อนถึงแล้วทุกคน ด่านท่าเรือนครพนม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดแน่นๆก่อน
เอามันไหลมันไหล <laughs> โอ้เย่ โอ้ ไปมานี่ ไป อึบ อึบอุ้ย ไป โอ้คนเล่ร่อนอยู่เสียเด้มาเนี่ยเบิ่งปลาอยู่เนาะ สาวเมืองนครพนมยินดีต้อนรับจะเป็นไผ
Welcome to นครพนมยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครพนม
โอ้ผู้ใดดำเนาะ โอ้มาฮอแล้วเย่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 
ครับโอ้ยมาดูอยู่เออปะอยู่เฮา
กระโดดอยู่แล้ว
เดินทางดีกว่านะฮะเดินทางดีกว่า
<laughs> เป็นเดือนเนาะไม่ได้มา
จะถ้าการเดินทางวันนี้จะพาน้องปราดไปใส่นั้นกะ
พาเขาไปใส่ รอติดตามรับชม
แต่รับส้มเหมา
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮากับฮอตนครพนมไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคน
<laughs> นครพนมแล้ว
เป็นการมาที่แบบเสียวมากเลยอะยานตก <laughs> ยานตกเรือ
บัวหลา
ก็คือแบบคนหลายแฮงเลย
เออ
คนหลายแล้วน้ำหลายเฮือน้อยๆนึงอะคนแน่นเลยอะ
เรือยังบรรทุกได้อีก
แล้วเฮือมกะ แล้วเฮือมกะ
มองกลางคนยังยืนได้อีกได้น่ะ
อันนั้นน่ะ
เออถ้าคนใดอ่ะ
เนาะ
ยืนได้อีกเรือยังรับหนักได้อีก
บอก
เออ เขาคำนวณมาแล้ว
อืม โอเคคนสละแล้ว <laughs> สละอยู่แล้ว
ซื้อได้เป็นพัน
ปอสั่งว่าอะไรเฮือ อันอย่างนี้น้อยๆนึงเฮือกันเลย ปะติดตามรับชม ตอนต่อไปจ้าตอนนี้ก็คือฮอตนครพนมแล้ว ปะรถจะอยู่ไหน
นี่คือ
อ๋อบอก คันนี้นะ
อืมแดงๆนี่แหละ
อ๋อคันแดงๆนี่บอก <laughs> คันคันแดงๆนี่ทุกคนผู้ไทยดำ ผู้ไทยดำแอดเวนเจอร์ ปะ